จากวัน
อุปาด
นี้ เธอคือที่สุด
ปาด
ฉัน รักเธอที่สุด
ไอ้กันนะ อันว่างลงก่อนของขนาดมันเนี่ยบ่
ไม่ว่านานเท่าไร จะไม่หยุดรักเธอเล
บ่แล้ว
ยจากวัน
ปาดพี่น้อง
นี
บ้าน้ฮัก
เธอคือที่หนึ่ง
บีพี่เพิ่นมีเอาออกข่อยสิเบิ่งไล่เสียเจ้า
ฉัน ให้เธอที่หนึ่งซึ่งฉันไม่คิดว่าฉัน
ปาด อันนี้อะไร 1999ลินลดาบ่ลูกลินลดาปามี่
จะรักใคร ได้เท่านี้
อันนี้ 1989เอ้า
เลย
ก่อนเขาหลายเถี่ย นฤบดินทร์วี
นั่นละ
เอามันไปท่านหอดวาเลนไทน์เลย
มาแต่ไสเสือนี่มาแต่ไส
เหมือนเป็นฝน
เสือมาแต่ไสนี่
ที่ชุ่มเย็นในใจ
มีพี่คนหนึ่ง
เหมือนเป็นไฟ
เขาอยากให้แต่งเสื้อคู่
อ๋อ
ให้อุ่นไอ
แล้วเขาโอนตังมา
ทุก
แล้วใครเป็นคนไปทำ
เลยไปรับทำ
แค่สบตา
น้องวี่เป็นคนไปรับทำ
แต่ว่า งบยังไม่หมดค่ะหนูก็เลยจะทำอีกแต่ว่าไม่ใช่เสื้อแต่ว่าไม่รู้จะเป็นอะไรไม่บอก
แหวนคู่บอก
สุยาวากางเกงในเด้อ
ลูกหัวใจคือไปติดอยู่เทิงคือไปติดเต็ม
สุยาวากางเกงในครูเด้อ
คือว่าเห็นตัวเนาะ
เอาไม่วันวาเลนไทน์เลยสิมาติดนางกันจังไหน
เดี๋ยวเสร็จนี้
อ่า
มันก็ใกล้ฮอดละ
ของ
โอ้ยอ่างตะวันมีสติกเกอร์เริ่มทีมคอยละจีบคอยไม่เนี่ย
เดือนหน้านี่ละ
เอาลงไป แปะลงไป
ก็สิแมนบ่ล่ะ
ไม่ยังใหญ่
กลัวเมนสาธิตท่องจันทร์
ไม่ยังก่อยจะไข่ก็จีบเองเนี่ย
ทีมคอยเลยจีบคอยไม่เนี่ยพะนะ
โอ
มัน้ใส่แว่นตาคืออีพอสาธิตท่องจันทร์แท้
ย อย่าเฝ้ามันมาได้ผ่านห้อง
ปาด
ตัวนี้บ่ได้ผ่านห้องมันบ่ได้ไปซักผ้าอย่าเฝ้า
มีพี่คนหนึ่ง
มันหลุดแล้ว
เป็นต้นทุนให้น้องแล้วก็น้องก็ไปลากเคส เสือมาให้อ้ายเอามาเซอร์ไพรส์เมื่อคืนนี้
บ้านพี่พี่นี่บ้านแห้งเด้อ บ้านพี่พี่นี่มาแห้งแล้ว
อันนี้คือปีเกิดแม่นบ่นี่
แน่นครับ
ปีเกิด
ปาด1999 กับ 1989
พี่น้องมุเจอ
เมื่อเจ้า
เอายืนเฮี้ยงกันละยิ้มมั้งกันนะ
เอา
ยืนเฮี้ยงกันละยิ้ม
ลินลัดดากับนฤบดินทร์
เอาเงยหน้าเบิ่งกันนะยิ้ม
เอาผู้หนึ่งคือยิ้มแบบนั้น
สู้คือเอียงหัวพร้อมกันแท้
เออ ได้นัดกันบ่ได้ก็เสีย
โอ้ย
ยิ้มแบบ ตึงๆบอก
เออยิ้มแบบตึงๆแบบนาลาลา
สะออนเอาคืออะไรเป็นสีชมพู
เอามันก็เป็นสีชมพูเนาะ
น้องชอบสีชมพูฉันรู้แล้วเพราะน้องเป็นคนทำ
ได้หนูชอบสีชมพูหนูเป็นคนไม่ชอบใส่เสื้อสีขาว
เออ
เพราะว่าสกปรก
อ่า
เพราะว่าหนูเป็นคนสกปรก
อ่า
บ่
เรียกว่าหลอนไหล
ได้ว่าจะขอเป็นคนสกปรกเนี่ย หนูเป็นคนที่ กินหยังบ่ระวัง
อ๋องบยังบ่เบิดพี่ฮู้แล้วเฮ็ดหยัง
เออมันบอกว่ามันเปื้อนง่าย
เฮ็ดกางเกงคู่เพราะว่าไอ้วี่เรามักสีน้ำเงิน
เออ
ก็เป็นกางเกงสีน้ำเงิน
กางเกงใน